เห็นไหม มันก็จะมีคราบ อะไรต่างๆเห็นไหมครับเห็นไหม ไม่รั่วก็เป็นอันเสร็จครับแต่ถ้าเกิดรั่วนะครับอันนี้สำคัญมากเลยนะครับผมว่าสำคัญมากเลยนะตรงนี้สำคัญมากนะครับการถ่ายน้ำมันเครื่องต้องผมว่าต้องทำตรงนี้ด้วยนะสำคัญมาก สวัสดีครับวันนี้อยู่ในช่อง New Project เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการถ่ายน้ำมันเครื่องแกรนฟิลาโน่ถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายและล้าง กรองอากาศเขาเรียกว่ากรองอากาศหรือ อะไรสักอย่างเลยแหละครับแกนกรองอากาศผมไม่แน่ใจนะแต่มันต้องล้าง ผมเป็นการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครั้งแรกนะครับใครที่ยังไม่เคยทำเดี๋ยวมาทำพร้อมกันไปแบบรวดเร็วไวๆเลยนะครับโอเคไปดูกันของที่เราต้องเตรียม ไป สิ่งของที่เราต้องเตรียมนะครับมี เนี่ย ชุดอันนี้เขาเรียกว่าชุดอะไรไม่รู้อะแล้วก็ลูกบล็อกผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้ครับแต่ผมมาทำเองนะใครอยากทำเองมาทำพร้อมกัน ใช้ลูกบล็อกเบอร์12นะครับเพื่อที่จะขันน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับข้างล่างนะครับ แล้วก็ต้องมีที่รองด้วย ที่รองน้ำมันเครื่องภาชนะรองน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็ ที่ใส่น้ำมันเครื่อง นี่ ชุดเนี้ย มีประแจแหวนก็ได้ครับเบอร์12ปากแบนหรือประแจแหวนก็ได้เบอร์2หรือลูกบล็อกก็ได้โอเคแล้วก็มีผ้าไว้เช็ดนะเดี๋ยวเราจะมาล้างแกนกรองน้ำมันเครื่องด้วยผมไม่มั่นใจนะว่าเขาเรียกว่าอะไร โอเคสำหรับคนที่ถ่ายไม่เป็นนะครับผมก็ถ่ายไม่เป็นเหมือนกันนี่ครั้งแรกเดี๋ยวไปดูกันไปเดี๋ยวเราจะมาถอดน็อตน้ำมันเครื่องนะครับใช้เบอร์12นะ และก่อนที่เราจะถอดน็อตน้ำมันเครื่องก่อนที่เราจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับเราควรจะสตาร์ทรถทิ้งไว้สัก10นาทีหรือว่าขับรถทิ้งไว้สัก10นาทีนะครับ แล้วเราก็รอเครื่องมันเย็นสักแป๊บหนึ่งแล้วเราก็มาเริ่มถ่ายกันเลยโอเคมา ครับเราเริ่มกันเลยเอา ถอดน็อตน้ำถ่ายน้ำมันเครื่องเลยนะครับเบอร์12นะครับเบอร์12นะครับหมุนไปทาง อึ๊บ โหแน่นมาก อ่ะ หมุนไปทางผมอยู่ตรงฝั่งท่อ ผมอยู่ตรงฝั่งท่อหมุนไปทางซ้ายมือเรานะไม่รู้ว่าทวนเข็มหรือตามเข็มนาฬิกาผมก็ไม่แม่นเหมือนกันอ่ะพอมันออกแล้วใช่ไหมเราก็ใช้มือเรานะครับค่อยๆหมุนออกนะเอาภาชนะมาลองนะครับ นี่นะครับ เราก็ค่อยๆหมุนออกนะครับจะสังเกตได้ว่าน็อตน้ำมันเครื่องจะค่อยๆไหลออกมานะครับ มีแหวนด้วยนะครับต้องเอาแหวนออกมาด้วยนะครับอุ้ยร้อน อุ้ยร้อนอุ้ย ร้อนครับร้อนร้อนต้องรอให้เครื่องเย็นกว่านี้นะครับนี่นะครับ น็อตก็ออกมาเรียบร้อยนะครับนี่นะครับต้องเอาแหวนออกมาด้วยนะครับนี่นะครับแหวน โอเค แกนฟิลาโน่นะครับต้องถ่ายน้ำมันเครื่อง 0.8 ลิตรนะครับและใส่น้ำมัน เฟืองท้าย1ลิตรนะครับพอเรา ถอดน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ควรจะมาถ่ายที่ตรงที่ใส่น้ำมันเครื่องนะครับตรงนี้นะมาดู นี่ เราใช้ครีมหมุนนะครับแต่นี่ผมไม่มีครีมนะครับผมเลยใช้มือหมุนนะครับ มัน ผมว่าทางที่ดีใช้ครีมหนีบเข้าหนีบออกให้มันพอตึงๆมือพอนะครับ แล้วก็มาถอดนี่ออกนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ แล้วเราก็จะได้มา น็อตและที่ใส่นะครับแล้วเราก็มาทำความสะอาดนะครับโดยการใช้ผ้าเช็ดนะครับทั้งรูตรงนี้ด้วยแล้วก็รูข้างล่างด้วยนะครับใช้ผ้าเช็ดนะครับ นี่นะครับใช้ผ้าเช็ดนะครับ หรือใช้ไอ้ตัวนี้ก็ได้นะครับ WD40 นะครับอันนี้กระป๋องละ130นะครับนี่ มันไล่ความชื้นป้องกันสนิมนะครับคลายสนิมนะครับลดการเสียดสีนะครับ WD40 นะครับนี่ใช้นี่ฉีดก็ได้ครับมันจะออกง่ายกว่าฉีดแล้วใช้ผ้าเช็ดเลยนี่นะครับเนี่ย ฉีดน็อตถ่ายน้ำมันเครื่อง เนี่ย ฉีดปุ๊บนิดเดียว แล้วก็ใช้ผ้าเห็นปะ คราบจะออกเลยแล้วก็ใช้ ผ้าเช็ดต่อนะครับแบบนี้นะครับ ทุกอันเลยนะครับทุกอันเลยนะครับนี่ครับแล้วก็เรา ฉีดน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วเราก็ใช้ผ้าเช็ดนะครับแต่อันนี้ผมไม่ได้ตัววัดน้ำมันเครื่องผมไม่ได้เนี่ยที่ใส่น้ำมันเครื่องผมไม่ได้ ฉีดนะครับผมใช้ผ้าสะอาดเช็ดเลย นี่ครับ มาครับต่อไปนะครับ อันนี้น้ำมันเครื่องเราก็ได้ ไหลไม่ไหลแล้วนะไม่ไหลแล้วนะครับต่อไปเราจะ มา เปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายนะครับเราต้องเอาน้ำมันเฟืองท้ายออกก่อนนะครับซึ่งต้องใช้เบอร์ อะไรเนี่ยเบอร์10ป่ะ ต้องใช้บล็อกเบอร์10นะครับต้องใช้บล็อกเบอร์10นะครับเดี๋ยวเราถอดตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ครับไอชุดเนี้ยเนี่ยชุดเนี้ยครับ ซื้อมาแค่ซื้อในแอปส้มนะครับซื้อมาแค่ประมาณ300กว่าบาทเองเนี่ย ใช้ดีนะครับใช้ได้หลายอย่างนะครับมาเรามาเริ่มกันเลย นี่นะครับ ผมก็ใช้ไอ้นี่มันยาวขึ้นนะครับ นี่นะครับน็อตอยู่ตรงนี้นะครับไม่รู้กล้องจะเห็นหรือเปล่ามันก็เริ่มมืดแล้วนี่นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับตัวนี้นะครับมันจะอยู่ตรงนี้แถวนี้ นี่อยู่ตรงนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปหมุนกันเลย เดี๋ยวเราต้องเอาภาชนะมาลองด้วยนะครับ นี่ครับน้ำมันเฟืองท้ายครับไหลมาแล้วครับโอ้เป็นสีขาวเลยครับคาปูชิโน่ นี่ไหลมาแล้วไหลมาแล้วเดี๋ยวผมถอดก่อน ข้อควรระวังนะครับต้องสตาร์ทรถทิ้งไว้ก่อนนะครับสัก10-15 นาทีครับหรือขับรถมาก่อนนะครับแล้วก็จอดรถทิ้งไว้ให้มันหายร้อนนะครับเพื่อที่น้ำมันจะได้ถ่ายง่ายๆนะครับออกหมดนะครับ เนี่ยตอนนี้ผมก็ทำการถอดนี่ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับใช้100 มิลลิลิตรนะครับ100 มิลลิลิตรนะครับน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราก็ทำความสะอาดครับเดี๋ยวเราวางไว้เพื่อทำความสะอาดนะครับนี่นะครับ แล้วเราก็มาถอดตรงนี้นะครับ นี่ ตอนนี้ครับใช้ครีมหมุนเหมือนกันครับแต่อันนี้ผมใช้มือนะครับใช้มือ เพราะผมไม่ได้เอาครีมมาก็เลยพยายามใช้มือหมุนออกนะครับตรงนี้นะครับเห็นไหมกล้องเห็นไหม นี่นะครับหมุนออกนะครับตรงนี้นะครับเพื่อที่จะเติมน้ำมันเฟืองท้ายใส่นะครับ เราก็โยกรถหน่อยนึงนะครับนี่เพื่อให้น้ำมันมันไหลหมดนะครับ ผมว่าควรเปลี่ยนทุกครั้งนะ ควรเปลี่ยนทุกครั้งนะครับน้ำมันเฟืองท้ายนะครับขวดละ40 บาทเองโอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่นะครับเดี๋ยวเราก็มาทำความสะอาดนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็มาถอดตรงกรองน้ำมันเครื่องหรือแกนกรองน้ำมันเครื่องนะครับเอามาทำความสะอาดนะครับตรงที่ผมเรียกนะไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่านะครับมันจะอยู่ตรงฝั่งซ้ายมือของเครื่องนะครับเนี่ยลองดูนะครับมันจะอยู่ฝั่งนี้อันนี้เป็นเครื่องใช่ไหมครับเนี่ย แข้งเครื่องนะครับมันจะอยู่ตรงนี้นี่มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่รู้ผมเรียกถูกเรียกผิดนะครับขออภัยด้วยนะครับ แต่ถ่ายถูกแน่นอนนะถ่ายน้ำมันเครื่องถูกแน่นอนนะครับไม่รู้ก็ถ่ายได้นะครับโอเคเรามาใช้ลูกบล็อกเบอร์17นะครับนี่เบอร์17นะครับ เบอร์17นะครับ หมุนออกเลยนะครับเราอย่าเพิ่งทำอะไรนะครับ ทำตามขั้นตอนไปเรื่อยนะครับอย่าลัดคิวอย่าลัดคิวนะ ไปครับหมุน นี่ครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกาครับหมุนทวนเข็มนาฬิกา หมุนไปให้มันออกครับให้มันออกเอามาทำความสะอาดนะเอามาทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะมีอะไร อยู่ข้างในมั่งนะครับอันนี้ผมไม่เคยทำความสะอาดเลยนะครับอันนี้เป็นครั้งแรกเลยถ่ายเองนะครับถ่ายเองจะดีหน่อยนะครับเราจะรู้อะไรหลายๆอย่างนะครับ ว่ารถเรามีปัญหาอะไรยังไงมั่งนะครับนี่ออกมาแล้ว นี่ครับออกมาแล้วครับนี่ก็มีน้ำมันเครื่องนะครับอยู่ข้างใน แล้วก็ นี่ เห็นไหม เห็นไหมมันก็จะมีคราบ อะไรต่างๆเห็นไหมครับเห็นไหม เห็นไหม เหมือนคราบเหล็กคราบอะไรที่มันแบบ สึกหรอตามกาลเวลาครับนี่เห็นไหมเห็นไหม นี่ขนาดมันอยู่ในข้างในนะครับไม่เคยถอดออกมาเลยนะครับ เราก็มาทำความสะอาดกันนะครับนี่เห็นไหมอันนี้สำคัญมากเลยนะครับผมว่าสำคัญมากเลยนะตรงนี้สำคัญมากนะครับการถ่ายน้ำมันเครื่องต้องผมว่าต้องทำตรงนี้ด้วยนะสำคัญมาก นี่ครับเราทำความสะอาดนะครับเราก็ ฉีดไอสเปรย์นี่เลยนะครับหรือถ้าไม่มีอันเนี้ยผมว่าใช้ ผ้าสะอาดเช็ดก็ได้นะครับเช็ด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 ออกนะครับแต่ถ้าเกิดมีก็ฉีดครับ นี่ ฉีดออกไปนะครับทีละอย่างนะครับทีละอย่าง นี่ครับมันก็จะสะอาดขึ้นมา หน่อยนึง ประมาณนี้ พอเราทำการเช็ดหมดทุกอย่างเรียบร้อยนะครับตรงนี้ด้วยนะครับนี่เช็ดทุกอย่างเรียบร้อยนะครับให้มันสะอาดนะครับ สะอาดเหมือนใหม่นะครับแล้วเราก็มาเช็ด พวกรูพวกนี้นะครับนี่เช็ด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 นะครับเช็ดเลยใช้ผ้าสะอาดเช็ดนะครับ เช็ดนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาใส่ แกนกรองน้ำมันเครื่องก่อนนะครับไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่าครับพูดอยู่นั่นแหละไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่าเอามาดูกัน ใส่เข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับปึ๊บใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็อันนี้ หมุนตามเข้าไปนะครับอย่างนี้เลย มันแบบจะหมุนยากๆหน่อยนะครับเพราะว่า มันมีสปริงดันอยู่นะครับ นี่นะครับเข้าแล้วนะครับ แล้วเราก็ใช้ อันนี้ขันนะครับ ตามเข็มนาฬิกานะครับ ขันพอตึงๆมือนะครับ โอเคพอตึงมือแล้วก็พอนะครับต่อไปนะครับเราก็จะมาใส่ น็อตตรง ที่ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเราก็เช็ดทำความสะอาดก่อนนะครับ แล้วก็เอาน็อตใส่เลยนะครับ นี่นะครับ ใส่แหวนเข้าไปด้วยนะครับใส่แหวนเข้าไปด้วยนะครับ โอเคเราก็ใช้ตัวนี้หมุนนะหมุนพอตึงๆมือพอนะครับ โอเคครับไม่ต้องหมุนแรงมากนะครับ เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่ครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาใส่น็อตน้ำมันเฟืองท้ายนะครับแต่เราต้องเช็ดรูก่อนนะครับ นี่นะครับเช็ดเช็ดเช็ด พอสะอาดแล้วใช่ไหมครับเราก็เอาน็อตใส่เลยนะครับ ขันเข้าไปครับพอตึงมือเหมือนกันครับ เดี๋ยวเราขันเลยนะ ขันให้พอตึงมือพอนะครับ โอเคครับมาดูขั้นตอนต่อไปกัน มาครับขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาใส่น้ำมันเฟืองท้ายก่อนเลยนะครับ เราขันน็อตเสร็จทุกอย่างเรียบร้อยน็อตน้ำมันเครื่องน็อตน้ำมันเฟืองท้ายแล้วเดี๋ยวเรามาใส่ก่อนเลยนะครับนี่ อันนี้มันก็กรรไกรตัดไม่ได้กรรไกรเล็กมันเล็กไปนะเดี๋ยวผมก็จะเทเลย นี่เดี๋ยวเทเลยนะครับ100 มิลลิลิตรนะครับค่อยๆเทนะครับค่อยๆเทนะครับเทจนหมดขวดนะครับ ค่อยๆเทนะครับค่อยๆเทนะครับ พอเราเทหมดปุ๊บเราก็ปิดฝานะครับโอเค เราใส่น้ำมันเฟืองท้ายเสร็จปุ๊บเราก็ขันน็อตใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับขันให้ตึงเลยนะครับให้ตึงมือเลยนะ ถ้ามีครีมนะครับใช้ครีมหนีบก็ได้นะครับ แต่นี้ อันนี้เราไม่มีครีมนะครับโอเคตึงมือแล้วก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูตอนใส่น้ำมันเครื่องต่อครับต่อไปเรามาใส่น้ำมันเครื่องนะครับก็เอากรวยใส่เข้าไปก่อน นี่นะครับ เช็ดสะอาดทุกอย่างเรียบร้อยนะครับมานี่ครับ น้ำมันเครื่องยี่ห้ออะไรก็ได้ครับแต่ผมใช้ของตัวนี้ของ Shell Advance เนี่ย 10W40 นะครับ เทไปเลยนะครับเทจนหมดเลยนะครับเพราะนี่มัน 0.8 พอดีนะครับ 0.8 มิลลิลิตรนะครับ800 มิลลิลิตรพอดีนะครับพูดผิดนะครับ800 มิลลิลิตรนะครับเทให้หมดเลยนะครับ Filano ใช้ 800 มิลลิลิตรนะครับไม่ถึง 1 ลิตรนะครับ ค่อยๆเทนะครับเห็นน้ำมันไหมใสสะอาดเลยใสเหลือง โอเคครับพอหมดแล้วเราก็ ขันน็อตเข้าไปเหมือนเดิม ก็ขันน็อตตัวนี้เข้าไปเหมือนเดิมนะครับที่วัดน้ำมันเครื่องที่ใส่น้ำมันเครื่องนะ นี่ขันเข้าไปเลยนะครับ โอเค แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ แต่ก่อนที่ เราจะขับขี่แบบปกตินะครับ ให้เรานะครับขับรถเช็คดูก่อนนะครับ หรือสตาร์ททิ้งไว้สัก10 นาทีนะครับ หรือว่าขับรถสัก10 นาทีนะครับ แล้วเราก็มาจอดแล้วก็พักทิ้งไว้ให้เครื่องมันร้อนหายร้อนแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเราก็เอานิ้วนะครับ ไปเช็คว่าน้ำมันเราที่เราเติมไปอ่ะรั่วไหมอะไรรั่วไหมนะครับ น้ำมันเฟืองท้ายรั่วไหมอะไรรั่วไหมอย่างนี้นะครับ ที่เราขันมานะครับ ไม่รั่วก็เป็นอันเสร็จครับ แต่ถ้าเกิดรั่วนะครับ แสดงว่าเราขันไม่แน่นครับ ขันไม่ดี หรือขันรูดหรือขันอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดทำไม่ได้ก็ไปให้ไปที่ร้านดีกว่า แต่ผมว่าไม่ยากครับทำเองได้ครับ ง่ายๆที่บ้านได้เลยทำถูกวิธีขันถูก ขันถูกไม่ขันแบบปีนเกลียวขึ้นไป ทุกอย่างก็โอเคครับ ไม่รั่วแน่นอนครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม